สวัสดีครับ เดี๋ยวมาอยู่กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ คันนี้ประสบอุบัติเหตุมานะ จอดไว้มีคนมาขับนะครับ ล้มเลยนะ คนประสบการณ์ไม่ถึงนี่ยากนะครับ จากเจ้าของเลยนะ ต้องซ่อมนะ ก็ซ่อมไปหกเจ็ดหมื่นนะฮะ คันนี้ เปลี่ยนปั๊มไฮดรอลิกใหม่นะ นี่ เป็นแว่นไหมครับ ลูกสูบ ลูกสูบเดิมนะ ก้านก็ไม่ได้คดนะฮะ เวลารถเอียงเอาไม่อยู่นี่ครับ รีบดับเครื่องเลย ถ้าดับเครื่องทันเลย รถไม่พังนะฮะ ตกใจอะไรก็ช่างนะครับ ถ้ารถเอียงจะล้มแล้วก็ เนี่ยนะ รีบดับเครื่องเลยครับ คันนี้คนขับไม่ชำนาญนะฮะ เจ้าของจอดไว้แล้วก็ขึ้นขับเลย ขับแล้วทำล้มเลยนะ เกือบงวดหนึ่งเลยนะ ค่าซ่อมนี่ หกเจ็ดหมื่นแล้ว ถอดแล้วก็ไม่ได้นัดเดิมนะครับ ของเปลี่ยนเพราะอะไร แต่ขับน่าจะปกติเหมือนเดิมนะ โอ้กระดาษก็ตึงนะ ตอนนี้ ตึงอยู่นะ โอ้เจ้าของแถดเกล เกือบจะเสร็จงวดอยู่แล้วครับ สองงวดอีกนะ ตอนนี้ส่งไม่แพงนะ เก้าหมื่นหรือเปล่า ดาวเยอะครับ ดาวเยอะก็ผ่อน ส่งน้อยนะ